คุณช่างชื่ออะไรครับ คุณช่าง
ชื่อข้าวตังค่ะ
คุณรู้ไหมครับว่า
พี่สิงโตเขามาจีบอะ
สิงโตเขาจีบคนทั้งเมืองเลยครับ
เป็นช่างจะเวลาไหนไปมีแฟนพี่
airdrop เล่น
ไม่
โหลโหล airdrop เล่นหรือเปล่า
ไม่จริงครับไม่จริงครับ
นี่ไงผมบอกแล้วว่าไม่จริง
เฮ้ยนะเขาบอกว่าไม่จริงไม่จริง ร้อยครับ
เดี๋ยวลูกค้าให้เอาไปจอดข้างนอกไหม
ไม่จอดนี่ครับแป๊บเดียวครับแป๊บนึงเดี๋ยวนะโอเคมาแล้วไปแล้วนะบอสปะ
เฮ้ยมึงจีบช่างเหรอสวัสดีครับ
จีบอะไรจ่ายตังค์จ่ายตังค์ช่างไม่ได้
แต่ตังค์
โนเนียจีบ
จีบเลย
เฉย
คุณเหรอครับ
ไม่ได้จีบเลย
ๆเอาไม่ใช่ค่ะ
ฮัลโหล
เฮ้ยทำไมพวกพี่หน้าตาเหมือนกันจัง
ไม่พูดไส้แตกนะครับฮัลโหล
ได้ยินไหม
ฮัลโหลได้ยินไหม
พี่อะได้ยินเขาไหม
ได้ยินไหม
หรือว่าเน็ตกูวะเนี่ยโนเนียได้ยินกูปะ
บอสได้ยินพี่อะได้ยินผมป่ะ
ชิบหายกูไม่ได้ยินใครละ
<laughs> หนูไม่ได้จีบนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เออได้ยินหรือเปล่า
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยิน เราได้ยินกันใช่ไหมเราสองคนอะ
ได้ยินค่ะ
บอส
อายุ
โนเนียจีบคุณเหรอครับ
ไม่ใช่เขาจ่ายตังค์
นั่นแน่
อันแน่อะไรอ่ะ
นั่นแน่
ได้ยินหรือเปล่า
นั่นแน่อะไรอ่ะ
นั่นแน่
ฮัลโหล
นั่นแน่นั่นแน่อะไรอ่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลดีครับได้ยินไหม
คุณน่ะได้ยินไหม
ผมได้ยินแล้วครับคุณชื่ออะไรครับ
อ่าเขาไม่ได้จีบเขาจ่ายตังค์น่ะ
คุณชื่ออะไรครับคุณช่าง
ตอนนี้หนูก็ไม่ได้ยินเขา
อ้าวใช่เหรอเขาถาม
ช่างคุณชื่ออะไรครับ
ฮัลโหล
ช่างว่าชื่ออะไรครับ
ไอ้ที่มันไม่ได้ยินอีกแล้ววะเป็นอะไรวะเนี่ย
อ้าวพี่ได้ยินผมพูดปะเนี่ย
ได้ยินเนี่ยเพิ่งได้ยินเนี่ยอะไร
อ้าวใช่ผมก็ได้ยินพี่ผมได้ยินทั้งพี่ทั้งเขาเลยแต่เขาอะไม่ได้ยินพี่ ช่างได้ยินไหม
ได้ยินยัง
ได้ยิน
พี่ต้องเดินออกมาข้างนอกบอสต้องเดินออกมาข้างนอก อ๋อมันอยู่คาบเกี่ยวกันต้องเดินไปข้างนอก
โอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ย
มันเก็บเสียงมันเก็บเสียงนี่ไงฮัลโหลได้ยินกันยังมันเก็บเสียง
อ๋อ ได้ยิน ได้ยินแล้วครับ
มันเก็บ
ได้ยินแล้ว
มันยิงเก็บ
แล้วก็ไม่บอกล่ะเฮ้ย
มันเก็บเสียง ช่องมันเก็บเสียงช่องมันเก็บเสียงพี่
อ๋อโอเคโอเค
อ่าโอเค
ค่ะ
คุณช่างชื่ออะไรครับคุณช่าง
ชื่อข้าวตังค่ะ
เพิ่งมาเหรอครับคุณช่าง
ใช
อุ้ย่ เข้าตังที่พี่สิงโตมาจีบหรือเปล่าครับ ใช่ไหม
นิดนึง
เมื่อกี้ผม
นิดนึงนิดนึง
คุณรู้ไหมครับว่า
พี่สิงโตเขามาจีบอะ
สิงโตเขาจีบคนทั้งเมืองเลยครับ
ใช่ อันนี้รู้ดีเลย
คุณรู้ใช่ไหมฮะ ระวังตัวไว้นะครับอันตรายนะครับ
รู้ครับรู้ ครับ
โอเคแล้วคุณมีแฟนหรือยังครับ
โลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยม
ไม่มีครับ เป็นช่างจะเวลาไหนไปมีแฟนพี
airdrop เล่นเปล่า
่
เอ้า ก็เผื่อว่าจังหวะ
ไม่จริงครับไม่จริง
ว่างๆเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครมาจีบเลยเหรอครับ
โหลโหล
ไม่มี
airdrop เล่นหรือเปล่า
ไม่จริงครับไม่จริงครับ
นี่ไงผมบอกแล้วว่าไม่จริง
เฮ้ยนะเขาบอกว่าไม่จริงไม่จริง
หน้าแบบนี้ใครจะเอาก่อนพี่
ไม่เล่นไม่เล่นรู้ไม่เล่น
ลองส่งหน้ามาให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับตุ่มยัง
แว่นดำนะครับแว่นดำครับ
<laughs> ลองส่งหน้า
มองหนูกันเลย
ส่ง ทำมือเป็นรูปอาร์ตเองนะครับแล้วก็ลองส่ง ทักทายกัน
ทำมือเป็นรูปอาร์ตเอง
ดูไปเปิดสักการะกับผมว่า
นี่ถ้าตัวจริงน่ารักอย่างนี้นี่
พี่รู้
ไปตอนนี้เหรอ
ทางเลยนะครับเนี่ย
ไปเด็ก
จะไปกี่โมงอ่ะ
ไป 5 ทุ่มครึ่งอ่ะ
น่ารักไม่น่ารักไม่รู้ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวรอ5:30แล้วไป
น่ารักครับเท่าที่ดูนี่น่ารักมากเลยครับ
ไข่ดาวดวงสองด้วย
เหรอ
โอเค
จริงครับ
ไม่ไปตอนนี้เลยเหรอ
เคยมีตาทิพย์เหรอ
ไม่เดี๋ยวมันจะรีแล้วไง
เราคุยกันในนี้นี่ครับเราไม่ได้คุยข้างนอกครับเรา
อีกครึ่งชั่วโมง
ต้องเล่นกันในเกมสิครับข้างนอกเราไม่เกี่ยวครับ
ไม่หนูเขาไม่ได้ไปข้างนอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อีกครึ่งชั่วโมงไข่ดาวรี
พี่หนุ่มไปเลยดีกว่าปะ
โอเคครับคุณเข้าตังเดี๋ยวผมไปก่อนนะฮะพอดี
รีก็รี
มึงไปต่อคิวก็ครึ่ง
ได้ครับ
นัวเนียเขานัดหญิงไว้นะครับ
ชั่วโมงแล้วมึงเชื่อกูอยู่
เอ้า
มึงไป
ฮะ
เมื่อกี้เขาเอารถคุณออกมาไปไหนแล้ว
หาเซิร์ฟอื่นดิเซิร์ฟ7 เซิร์ฟ8เซิร์ฟ9อ่ะ
เอออยู่ที่ข้างในนะ
มีหมดแล้ว
เจ้าของคันส้มเอาไปแล้วครับ
อ่ะแปลว่าไอ้ออยไปมา
อ๋อ โอเคครับคิดว่าทำรถลูกค้าหาย
โนโนโนอยู่ครับอยู่เจอกันนะครับคุณข้าวตัง
อ่าขอบคุณครับ
คิวอะเซิร์ฟแปด
ระวังพี่สิงโตไว้ดีๆนะครับ
มึงด้วยมึงก็ตัวดีเลยชิบหาย
เอ้าอะไรอ่ะ
ครับ
เออผมเป็นตัวดียังไงอ่ะ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะเดี๋ยวเราลองรถใหม่ไหมลองรถใหม่ไหม
มึงเอาคันนี้มาเหรอ
ไม่ผมเอาก็เอาคันนี้มาเพื่อเบิกรถใหม่มาแต่งไงถ้ารถใหม่มามันจะแต่งไม่ได้ไงมันจะเบิกข้างในข้างล่างไม่ได้อะ
มีใครแคป